ขอโทษค่ะ คนเราอ่ะ ไม่ใช่แค่เดินชนกันแล้วจะชอบกันเลยนะคะ มันมีมากกว่านั้น วิธีพิชิตใจชายใน 8 นาที นาทีที่หนึ่งทักทาย สบายดีไหมคะ นาทีที่สองขยับตัวให้น่าสนใจ นาทีที่สามขยับเข้าใกล้อีกนิด นาทีที่สี่พิฆาตด้วยสายตา นาทีที่ห้าสร้างสถานการณ์ถูกเนื้อต้องตัว อะไรอ่ะ นาทีที่หกพูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยหยิบน้ำตาลให้หน่อยนะคะ นาทีที่เจ็ดทิ้งระยะห่างแบบทันที นาทีที่แปดปรากฏตัวอีกครั้งด้วยใบหน้าที่สดใสลืมไม่ลง
เป็นไรปะครับ
ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เปลี่ยนคุณได้ใน 8 นาที Artistry Intensive Skincare Renewing Peel จาก Amway สนใจติดต่อนักธุรกิจ Amway ทั่วประเทศ